สวัสดีครับ พบกับ vapor channel นะครับ คลิปนี้เอาน้ำยาของ RanJuan กลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงมาให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะ ผมต้องอ่านโพยก่อนละครับ <laughs> เนื่องจากว่าเอ่อ detail มีมี detail พอสมควรนะ เป็นน้ำยาที่เปิด pre-order นะครับ น้ำยากลิ่นนี้นะ เขาเปิดตั้งแต่เมื่อวานแหละ แล้วก็ปิดวันที่ สิบหก ตอน สี่ทุ่มนะครับ ใช้เวลารอของ ยี่สิบ วันนะ เขาเปิดแค่ขนาดเดียวนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ แต่ขวดนี้เป็นขวดทดลองนะครับ ก็เลยเป็น สามสิบ มิลลิลิตร อย่างที่เห็นนะครับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เนี่ย สองร้อยแปดสิบ เองอะเออ แต่มีค่าส่ง หกสิบ นะครับ แต่ว่าถ้า สอง ขวดขึ้นไปเห็นว่าส่งฟรีนะครับ แล้วก็ อืม โอเค เท่านั้นแหละ detail ครบถ้วนนะครับ คือแบบบ้าไปแล้วครับ น้ำยา หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ราคา สองร้อยแปดสิบอะคือแบบรถเจ้าอื่นจะขายกันยังไงกันเนี่ย เออ แต่เบื้องต้นนะครับ มา close up ดูกันก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อืม อย่างที่บอกนะครับว่าขวดนี้เป็นขวด สามสิบ มิลลิลิตร นะ เนื่องจากว่าเป็นขวดทดลองนะครับ เราก็จะทำมาแค่ nic level nic เดียวก็คือ nic สามนะครับ อ่ะ มาดูฉลากกันก่อนนะครับ ผมชอบมากนะครับสำหรับแบบพื้น background สีขาวแล้วก็แบบง่ายๆครับ แบบปริ้นง่ายๆ สีขาวดำแบบนี้ผมว่ามันมันเท่ดีครับ อ่ะ ด้านนี้นะ เรียบๆ หมุนก่อนนะ อึ๊บ โอเค ก็มี What the Group นะครับ แล้วก็ Daddy Wave นะ Daddy Wave ก่อน แล้วก็ What the Group นะครับ Nic Level มีแค่ สอง ขนาดนะจ๊ะ Nic สาม กับ Nic หก นะ อันนี้เข้าใจว่าเป็นขนาดทดลองนะครับ ก็เลย ก็เลยหน้าตาแบบนี้ครับ เออ ส่วนรูปก็สวยดีนะครับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ RanJuan นะ ข้าวเหนียวมะม่วง เป็นรูปแบบลายเส้นง่ายๆนะครับ drawing ง่ายๆนะครับ เป็นรูปผู้หญิงแล้วก็ดอกไม้นะครับ ด้านนี้ด้านบนก็เป็นคำเตือนนะครับ ส่วนด้านล่างก็เช่นเคยนะ Product by Facebook นะครับ กลุ่มอะไรไม่รู้ พี จี ห้าสิบ วี จี ห้าสิบ นี่ คิว อาร์ code ใครสนใจจะเข้าไปก็ตรงนี้เลยนะครับ ตามนี้นะ Made in Thailand นะครับ โอเค ทีนี้มาสู่ process ครับ แตะดมแตะชิม อืมอึ๊บ เปิดแล้วนะ อืม อืม ตั้งไว้ที่โต๊ะแบบเป็นอาทิตย์แล้วครับ <laughs> แล้วพอดีผมป่วยนะครับ ก็เลย ก็เลยไม่ทำคลิปสักทีนะครับ เพิ่งจะว่างนะ เพิ่งจะแบบดีขึ้นอ่ะ เออ แล้วก็ว่าง โอเค โห กลิ่นหอมมากครับตอนนี้นะ อืมโอ้ย เอ้ย มันมะม่วงอ่ะ อืม โอ้โห เป็นมะม่วงที่หอมมากเลยครับ ทำให้นึกถึงมะม่วงบ้านย่าตอนเด็กๆ เออ อืม อืม เป็นมะม่วงที่อร่อยมากครับ จากการชิมนะครับ ความหวานไม่เยอะนะครับปลาแรมปลาแรมพอสมควรเหมือนกันนะ ความหวานนี่บอกยากเหมือนกันฮะ อืม ก็ใส่ไปเต็มที่เหมือนกันนะครับ นิกสามนะ แล้วก็วันนี้จะใช้กับนี่ครับ นาคาบายนามอดนะครับ วันนี้ไม่ใช่บิวสุดฮอตนะครับ เนื่องจากว่า คือถาม ผู้ที่ส่งมาให้แล้วว่า น้ำยา นิกเท่าไหร่เขาบอกว่านิกสามผมก็โอเคนิกสาม จริงๆไม่ใช่หรอกครับโมอะตอมไว้ก่อนแล้วนะนาคาบายนามอดแล้วก็ใช้แคนซอลยี่สิบสี่เกจแกนสามนะครับห้ารอบแล้วก็ Space Coil ตามที่เห็นนะครับ หยดก่อน นี่ โหจากที่ชิมนี่คืออร่อยมากเลยครับ ชวนให้นึกถึง มะม่วงที่กินตอนเด็กๆแหละครับ มันจะเป็นมะม่วงแบบอืม โอ้ยแล้วผมนี่ไม่เคยจำชื่อได้เลยนะคือแบบบ้านย่ามีเยอะมากครับบ้านย่าผมนะครับเมื่อก่อนนะ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรมะม่วงแก้วมะม่วงอกร่องอะไรทำนองนั้นน่ะสุกๆแบบ หอมๆเลยครับอืม ผมว่าเป็นกลิ่นแบบ เอ่อข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเป็นเป็นกลิ่นแบบพื้นฐานที่แบบ แทบจะทุกสำนักทำกันเนาะเออ หรือเปล่า อ่ะ มุมนี้แล้วกันจะได้พราม มุมนี้ดีไหมเนี่ยอ่ะเริ่มด้วยไฟห้าวัตต์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอดูไฟก่อน อึ๊บโอเคลองห้าวัตต์ก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับ อึ๊บ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องมุมนี้อืม กล้องเยอะแล้วก็แบบจะประหลาดประหลาดนิดนึงนะครับงงกับกล้องกล้องตัวเองนะครับว่ายังไงดี นี่คือห้าวัตต์นะครับ ไม่ขึ้นเลยเนาะเออเดี๋ยวผมหมุนนิดนึงผมมองไม่เห็นจอ อึ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับสำหรับไฟห้าวัตต์ถ้าไม่มีเลยนะ จริงๆที่ผมมาเห็นนิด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 นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นแค่ไหนนะครับ เฮ้ยกลิ่นเริ่มมาเฉยเลยอะห้าวัตต์อะ หอมหอม แล้วก็ สิบวัตต์นะ นิดนิดจริงๆจ้ะ สำหรับไฟสิบวัตต์อืม โหยหอมอ่ะ เออ โอ้โห ผมไม่เคยผมไม่เคยเจอกลิ่นแบบนี้นะ มันหอมอะมันมันไทยๆแหละมันมันเป็นมะม่วงที่แบบ ย้อนวัยมากเลยล่ะทำให้แบบคิดถึงมะม่วง แบบบ้านย่าเลยครับ โอ้ยหอม เออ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 มันใกล้เคียงกับสักกลิ่นหนึ่งข้าวเหนียวมะม่วงของของสักสักเจ้าหนึ่งด้วย เริ่มเริ่มเริ่มแบบ ตอนจังหวะนี้นะครับเริ่มเริ่มมีแบบเออนิดนิดละ อือหือ โอ้โห เอ้ยผมอยากให้ไปลองกันจัง แล้วมาบอกผมทีเม้นหน่อยนะครับว่าแบบมันคือมะม่วงอะไร แต่มันหอมมาก มันเป็นมะม่วงที่แบบชัดเจนมากเลย อืม อือหือ ยี่สิบวัตต์นะ ขอไฟที่จะใช้เลยแล้วกันครับ รีบ อ้าย โอ้ยหอม <laughs> เอาจริงๆ โอ้โห กระเด็นโดนมือ จากใจนะ ตอนแบบมันมาตั้งอยู่บนโต๊ะตั้งนานเนี่ย ผมก็แบบเฉยๆนะ ข้าวเหนียวมะม่วงอีกแล้วเหรอ <laughs> คือ โอ้ยหอมอ่ะ เออ คือผมว่าช่องผมนี่น่าจะทำแบบกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงแบบเยอะพอสมควรนะ เฮ้ยแต่เจ้านี้ เออ กลิ่นนี้มันมันมันเป็นมะม่วงที่แบบ อือหือ อือหือ ลั่นลั่นอ่ะ ทีครับ อือหือ กดปล่อยกดปล่อยนะ อ้าย อือหือ มันชวนให้นึกถึงน้ำยามาเลก็ชวนนะ เออ แบบกลิ่นมันแบบ กลิ่นมันชัดมากเลยครับ แต่ในแง่เทคนิคผมไม่รู้จริงๆนะครับ ว่าแบบหัวกลิ่นอะไรยังไงนะ ของ เฮ้ย มันหอมอ่ะ ผมรู้แค่นั้นเองอ่ะ เออ อ่า เดี๋ยวพยายามใส่ ใส่แคปก่อนนะครับ ดันรูลมมาแบบผิดที่อีกเดี๋ยว ต้องดึงออก อึ๊บ อ่ะ โอเค เข้าที่ละ โอ้ย การทำอะไรผ่านกล้องนี่มัน มันไม่ง่ายจริงๆนะครับ ถึงจะแบบทำคลิปมาหลายๆคลิปแล้วก็ยังไม่ค่อยชินอยู่ดีนะ อึ๊บ โอเค เอาแล้วจ้ะ ช่วงเวลาแห่งการรอคอยครับ เตรียมลองแล้วนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง แต่ตอนนี้กลิ่นแบบ RanJuan มากครับ <laughs> RanJuan จริงๆ โอ้ย ยังไม่ได้ลองนะ จากแค่พรามสำลีนะ เออ เข้า เข้าใจแล้วว่าทำไมถึงใช้ชื่อแบรนด์ว่า RanJuan นะครับ แบบ เฮ้ย มัน RanJuan จริงๆ กลิ่นมันแบบ คละคลุ้ง RanJuan มากเลย ไม่ใช่ว่าครั้งหน้าจะกลายเป็นชื่อแบรนด์ว่าคละคลุ้งอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะครับ โอเคครับ ลองดีกว่า เออ หอมอ่ะ ลืมบอกนะ ใช้กับ อ่า drip tip ของ Dashboard นะครับ เดี๋ยวให้ดูไฟด้วย ลืม อึ๊บ เท่านี้นะ โอเคนะ drip tip ของ Dashboard นะครับ ตัวเดลรินล้วนนะครับ เนื่องจากว่าก่อนที่มันจะเยิ้มครับ ไม่ใช่อะไรอะต้องเอามือปิดรูลมอีกฝั่งหนึ่งไว้นะครับ อืม หอม หวาน อร่อย อืม ตอนเวฟเนี่ยผมว่าไม่ได้มันมันมันไม่ได้ไม่ ไม่ได้หวานขนาดนั้นฮะ เออ คือตอนเวฟเนี่ย เริ่มแล้วครับ จะมีกลิ่นเหมือนกะทิ ตอนปลายครับ นิดๆนะ เออ คือตอนตอน inhale เข้าไปอ่ะ ผมว่ามะม่วงอ่ะ มะม่วงอ่ะมันมัน อ๋อมันเป็นมะม่วงอ่ะ มันเป็นมะม่วงหอมๆเลย แต่คือ เออมันต้องลองเอาเองนะ จริตใครจริตมันจริงๆ ผมว่า ข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยมีหลายเจ้ามากในตลาดให้เลือกใช่ไหมครับ ทีเนี้ย คือถ้าคุณเป็นคนชอบน้ำยาข้าวเหนียวมะม่วงคุณต้องเลือกเอาเองแหละว่าคุณจะชอบ ของเจ้าไหนที่มันถูกจริตกับคุณอ่ะ เออ ส่วนตัวผมเจ้านี้ทำออกมาได้โอเคฮะ คือ <laughs> อย่างที่บอกนะครับ ตอนมันตั้งอยู่ผมก็เฉยๆนะ อะไรข้าวเหนียวมะม่วงอีกละข้าวเหนียวมะม่วงอีกละ แต่เฮ้ยพอลองเฮ้ยมันเออว่ะมันมะม่วงเหมือนตอนเด็กๆอ่ะ มันมะม่วงมันมะม่วงเหมือนแบบที่กินที่บ้านย่าครับ ตอนเด็กๆอ่ะเออบ้านย่าผมจะเป็น ปลูกมะม่วงเยอะครับ <laughs> มีต้นมะม่วงแบบเพียบเลย เออพอไปทีนึงพอแบบปิดเทอมไปบ้านย่าทีนึงใช่ไหม ก็จะแบบ โอ้โหมะม่วงเป็นเข่งอ่ะ <laughs> พ่อผมปลอกมะม่วงนะคือแบบ ผมแม่ผมแล้วก็น้องผมสามคนนั่งกินพ่อผมกินด้วยนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ คือกินไม่ทันพ่อปลอก <laughs> เป็นเรื่องที่แบบตลกมากในชีวิตคือแบบ คือยังไม่เคยเห็นใครที่แบบปลอกมะม่วงได้เร็วขนาดพ่อผมมันคือปลอกแบบทิ้งมากครับคือแบบ โอ้โหไม่สนเลยเนื้อที่ติดเปลือกไปด้วย <laughs> นี่ผมเวิร์นเวอร์ละ สำหรับ nic สาม nic สามของเอ่อของเขาเนี่ยเอาสารภาพนะผมไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้น้ำยา nic เก้าของทอมคลาร์กมาเออดังนั้นพอมาเจอ nic สามแล้วแบบนาคาเปิดสุดผมก็เฉยๆครับผมไม่ได้ไม่ได้รู้สึกถึง throat hit นะครับ ดังนั้นถามผมว่า nic อิ่มไหมผมตอบไม่ได้เพราะว่าโดยปกติแล้วผมจะใช้น้ำยา nic หกขึ้นไปอืม แล้วก่อนหน้าที่จะทำคลิปก็ใช้น้ำยา nic เก้าด้วย ดังนั้นเรื่องเรื่อง nic แน่นไหม มีกระแทกไหมมี throat hit ไหมผมตอบไม่ได้นะครับผมผ่านเรื่องนี้ ความหวานเนี่ยผมว่าตอนแตะชิมเนี่ยหวานแต่ตอน vape อะผมไม่ได้รู้สึกถึงความหวานฮะไม่รู้ว่าเพราะว่า drip drip tip ของแดดบอลเนี่ยรูลมสี่มิลแล้วก็แบบ ไม่ได้แบบสายฉ่ำขนาดนั้นด้วยอยู่แล้วมั้งครับเออแบบไม่รู้สิ รูลมอาจจะเล็กไปสำหรับสำหรับ split split back อะไรอย่างนั้นนะเออผมไม่ได้รู้สึกไม่รู้สึกว่ามันหวานนะครับ แล้วก็ความเย็นไม่มีเลยนะครับอืมอันนี้พูดในแง่ที่แบบต้องพูดก่อนนะ ต่อครับคือผมตอนนี้ห้องผมมาคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นมะม่วงแหละเออผมจะบอก อือหือ โอ้โห ผมว่า เป็นน้ำยาที่ที่แบบ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ คือ เดี๋ยวนะโอเคกล้องไม่ยอมโฟกัสควันเยอะมากนะครับน้ำยานิกสามเนาะ เราก็ใช้แบบเพลิดเพลินเลยควันท่วมเลย เออ คือเป็นน้ำยาที่ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องแบบมานั่งคิดว่าเฮ้ยกลิ่นอะไรกลิ่นอะไรคือมันมันมันตรงปกมากๆคือมันเป็นข้าวเหนียวมะม่วงแหละแต่โดย detail แล้วอ่ะ มันเป็นมะม่วงที่คุณชอบไหมเนี่ยผมไม่รู้นะผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้แฮะผมตอบไม่ได้แต่ว่าส่วนตัวถามว่าผมชอบไหมมันย้อนวัยมากแหละครับมันมัน มันเหมือนเป็น <laughs> อย่างที่ผมบอกมันเหมือนมะม่วงบ้านย่าสมัยเด็กๆเลยเออแต่ว่า พอเวฟอ่ะคือตอนชิมอ่ะผมไม่ค่อยได้รู้สึกถึงถึงกะทิถึงอะไรเท่าไหร่นะผมรู้สึกแต่มะม่วงอย่างเดียวเลยผมโฟกัสไปที่ กลิ่นมะม่วงตอนเด็กๆที่เราที่เรากินอ่ะเออมากกว่าแต่ว่าตอนเวฟอ่ะเป็นอีกแบบ เออคือมันจะมีมันจะมีมันจะมี กลิ่นกะทิมันๆของข้าวเหนียวมาด้วยล่ะเออของข้าวเหนียวมูนอ่ะ มันมันมันมาด้วยกันนะครับมันมาด้วยกันเออ อีกครับอีก โอ้โห ใกล้เคียงกับอีกเจ้าหนึ่งก็ก็ใกล้เคียงนะไม่รู้เจ้าไหน เอ๊ะ นึกไม่ออกฮะ โอ้โห RanJuan สมชื่อจริงๆนะครับ โอ้ยเพลิดเพลินเพลิดเพลิน สงสัยลองให้หมดเด็กแล้วให้ดูดูลวดดูสำลีกันเอาดีกว่าเนาะว่าแบบเป็นยังไง วางยากมากครับบอกเลย อืม โอ้ยหอมอ่ะ เดี๋ยวอีกที โคตรตรงปกแหละ RanJuan จริงๆ กลิ่นแบบ RanJuan มากเพลิดเพลินมากเลยครับแล้วก็แบบข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆตรงปกแบบมหัศจรรย์มาก <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูมาดูสำลีหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับ อึ๊บไว้ตรงไหนดีตรงนี้อ่ะ โอ้ยแคปร้อนแน่เลยอืมนิดนึง นี่นะ ตามนี้นะครับความหวานนะ ดูจากดูจากสำลีเอานะครับสำลียังไม่ได้แบบขาวที่สุดนะ เออ แต่ว่าเด็กของนาคาเนี่ยก็ก็ไม่ตื้นนะจ๊ะก็ลึกนะนึกนะลึกในระดับหนึ่งเลยนะ ผมว่าพื้นที่ข้างล่างใต้เด็กเนี่ยก็แบบหลายมิลอยู่นะเออโอ้ฟ้องมากเลยว่า Space Coin ผมนี่แบบ ไม่ค่อยจะเท่ากันเลย <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวผมปิดละ อีกหน่อยดีกว่าว่าหยดใส่อีกทีดิ เดี๋ยวจะนั่งใช้เดี๋ยวนี้แหละเพลินครับเพลิน โอ้ย เป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่แบบอร่อยมากเจ้าหนึ่งเลย <laughs> โอ้โห อีกทีครับ <laughs> เพลินจริง โอ้ย โอเค เมื่อกี้ได้ Speed Bag มาแล้วครับ <laughs> แล้วผมว่าเหมาะมากเลย คือน้ำยาที่ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับคือคุณไม่ต้องแบบกลิ่นอะไรกลิ่นอะไรกลิ่นอะไรคือคุณไม่ต้องคิดเลยอ่ะ มันคือข้าวเหนียวมะม่วงจริงๆแล้วมันหอมแล้วมันหวานแบบ กำลังดีอ่ะอืม ความหวานเต็มห้าผมให้สักผมว่ากลางๆแล้วกันผมผมให้สัก สองจุดห้า แล้วกันนะผมว่ากลางๆประมาณนั้นอ่ะอืม ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบหวานจนเลี่ยนนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบ เป็นน้ำยาที่ไม่หวานนะมันไม่มันไม่ใช่ตรงไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งคู่นะครับมันอยู่กลางๆนะ เออก็ก็หวานแฮะเออยังไงดีเนี่ย คือพอเมื่อกี้ใช้ Tom Klark ที่แบบไม่หวานเลยนะครับความหวานแบบน้อยกว่าสปาร์ตันอีกนะ Tom Klark เนี่ยพอมาเจอตัวนี้มันมันหวานไหมมันหวานแหละถ้าเทียบกับ Tom Klark หวานหวานเลยแหละหวานเจี๊ยบเลยเออแต่ถ้าเทียบกับสปาร์ตันนี่ชักไม่แน่ใจฮะไม่ได้ใช้สปาร์ตันพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ โอ้ยน่าจะหวานกว่าสปาร์ตันผมว่าหวานกว่าสปาร์ตัน ความหวานก็ยังคละคลุ้งอยู่ในปากนะกลิ่นก็ยังคละคลุ้งอยู่ในปากเนื่องจากเมื่อกี้มี spit bag มาด้วยนะครับฉ่ำๆนะ เออผมว่าคือถ้าถ้าคุณชอบแบบ คุณเป็นคนที่ใช้งานแบบ ไม่ต้องคิดเยอะอ่ะเออฉ่ำๆหวานๆแล้วคุณชอบอ่ะคุณชอบน้ำยาแบบหวานๆฉ่ำๆอ่ะ ต้องลองครับกับ RanJuan นะกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ น่าลองเป็นอย่างยิ่งแหละมีโอกาสลองกันซะแล้วคือราคาก็แบบทำได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ โอ้ย อืม เคืองครับตอนนี้เคืองว่าทำไม ทำไมส่งขวดเล็กมาเนี่ยทำไมไม่ส่งเป็นขวดแบบ ขวดใหญ่แล้วก็นิกหกมาเอาแต่แต่อย่างว่านะครับคือคือขวดทดลองนะไซส์ทดลองเป็นไซส์แค่สามสิบมิลนะครับแล้วก็มีแค่ nic สามนะครับ ผมทราบมาอย่างนั้นเพราะว่าผมถามว่าแบบมัน nic อะไรเพราะเขาไม่ติ๊กมาที่ขวดนะครับ อืม โอ้ย โอเคมีโอกาสไปลองนะครับตาม ตาม คิว อาร์ code ตอนต้นคลิปนะครับเข้าใจว่าได้นะเนื่องจากเคยลองลองเอ่อลอง pause วิดีโอตัวเองแล้วก็ แล้วก็ลองสแกนมันก็ไปได้นะครับ มีโอกาสลองกันละกันส่วนผมไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะเราไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ